สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านมอเตอร์ไบค์นะครับ ก็วันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคัน เป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอ็ม นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวให้ดูว่าคันนี้มันพิเศษกว่าคันอื่นยังไง เดี๋ยวให้ดูโดยรอบกันครับ ก็โดยรวมนะครับคันนี้อย่างแรกที่เห็นเลย full carbon ต้องบอกว่า full carbon จริงๆ ดูทุกอย่างเป็น pure carbon ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันลายถังนะ air duct แล้วก็พวกฝาถังน้ำมันทุกอย่าง
สุ นี่ฮะ subframe
full carbon หมดเลย บังโคลนหน้าคาร์บอนกรอบไฟหน้าคาร์บอนทุกอย่าง
อันนี้เดี๋ยวมืดมืดตรงนี้
อ่ะให้ดูก่อนเลย
นี่นะคาร์บอน
subframe บังโซ่ กันตก บังโคลนหลังบังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนทั้งหมด
โซล่า
คันนี้ถ้าเกิดเอาราคาคาร์บอนทุกชิ้นมารวมกันนี่ผมว่าน่าจะประมาณสองหมื่นเผลอๆเกินด้วย
เกิน
อ่าแล้วก็ของแต่งให้ดูว่ามี crash bar นะครับ ซ้ายขวา
เค ทู
อ่า ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกไบเกอร์นะครับ
ตัว ตัวยก
ฝาครอบปั๊มบนไบเกอร์ ตัวนี้
อ่า
ปกติชิ้นนี้มันจะเป็นสีเงิน ถ้าผมจำไม่ผิดอ่า
แต่อันนี้ก็ไปทำดำ
นี่ก็เป็นสีดำนะครับ เก็บดำหมดเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยก ยก อ่า ยกที่พักเท้านะ
ใช่
ให้เหมือนเกียร์โยงนะฮะ
อ่า อ่าฮะ ซ้ายขวาเลยนะ
ซ้ายขวานะครับ
ตัวนี้ก็ชุดดำนะครับ
ทำ ทำ powder coat นะครับ ท่อก็จะเป็นไฟทอสสามนิ้วนะฮะ
อ่ายก Spoon นะครับ
slip on ยก Spoon นะฮะ
ไทเทด้วย
เบาะสองตอนนะครับ
ท้าย ทะเบียนพับ
ทะเบียนพับนะฮะ ยางเดิมศูนย์นะครับ เพราะว่า
สายจอดจริงคันนี้
รถ รถซื้อมาแล้วก็แต่งอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันว่าเลขไมล์เท่าไหร่ อ่า มาดูคันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ซ้าย อ่าหมื่นสองนะครับ
อืม
โอเค
ไมล์หมื่นสองเองรถปีสิบเจ็ดรถวิ่งน้อยมาก
นี่นี่ดูตรงนี้
รถวิ่งน้อยมากจริง
นี่
ยางเดิมศูนย์ยังอยู่คิดดูแล้วกัน
ลายช็อคอยู่นะครับ
โอ้โห โคตรเฟี้ยว คันนี้ราคาบอกเลยว่าโคตรเล้า ราคาเนี่ย ผมบอกว่าใครได้ยินเนี่ยตกใจแน่นอน ก็คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ full carbon เบาะแต่งของแต่งครบทุกอย่างท่อท้ายสั้น เปิดราคานะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดใครจะซื้อเงินสดต่อรองได้นะครับ ราคาคุยกันหน้ารถนะครับ หรือสนใจอยากลองขี่มาลองได้ติดต่อเดี๋ยวเราคุยกันส่วนตัวอีกทีนึง
นะฟังเสียง
คันนี้ บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวฟังเสียงก่อนเลยขอแป๊บนึงมันคาเกียร์อยู่อ่ะ
ฟังเสียงท่อหน่อยนะ เบิ้ลหน่อย โอเค สนใจ
ท่อสามนิ้ว ไฟกระป๋อง
ติดต่อครับ
ไม่ต้องห่วงโคตรดัง ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เพจนุกมอเตอร์ไบค์นะครับ หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สาม แปด แปด สาม นะครับ ส่วนอีกเบอร์นึงก็คือ ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด หก นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอ่ะ
add ไลน์ได้สองเบอร์นะครับ
add ไลน์ได้เลยสองเบอร์
โอเค
ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ